สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูคลิปสั้นๆก่อนนะคะ ค่ะ เพื่อจะได้เขาเรียกว่าอ่านำเสนอก่อนนะคะ ลักษณะของนิ้วมือเป็นยังไง ฝ่ามือเป็นอย่างไรนะคะ เส้นลายมือแบบนี้ดีหรือเปล่านะคะ ดีหรือเปล่า และเส้นลายมือแบบนี้ดีหรือเปล่า นิ้วมือแบบนี้ดีหรือเปล่านะคะ นิ้วมือแบบนี้ดีไหม ลักษณะของนิ้วมือจะทำงานแบบไหนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ามือแบบนี้นะคะทำงาน เดี๋ยวอยากรู้ว่านิ้วมือคือนิ้วมือแบบไหนนะคะ ฝ่ามือเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวดูคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกนะคะ เราจะมาแนะนำว่าลักษณะของเส้นแบบนี้นะคะ และลักษณะของเส้นลายมือแบบนี้นะคะ นิ้วมือแบบนี้นะคะ จะทำงานแบบไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวดูรอคลิปต่อไปนะคะ นำเสนอ